ในที่สุดหลังจากรอคอยมาหลายวัน สำนักพระราชวังก็ต้องออกประกาศฉบับที่ 3 เรื่องพระอาการประชวรและพระหทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ประกาศฉบับที่ 3 เรื่องพระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ออกเมื่อเย็นวันที่ 7 มกราคม 2566 เช่นเคย แถลงการณ์ของสำนักพระราชวังเกี่ยวกับอาการพระหทัยของเจ้าหญิงนั้นคลุมเครือและสับสน แต่ที่น่าสังเกตว่าในที่สุดสำนักพระราชวังก็ยอมรับแล้วว่า โรคพระหทัยในพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาร้ายแรงมาก อย่างที่กล่าวไปในวิดีโอที่แล้ว โรคหัวใจในพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานั้นไม่ง่าย แต่หนักกว่าที่ทุกคนรู้ ขณะนี้พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประทับอยู่ในหอผู้ป่วยหนัก แพทย์ที่รักษาพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้วินิจฉัยว่าพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงพระประชวรด้วยพระอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงจากเชื้อไมโคพลาสมา สภาพพระหทัยของเจ้าหญิงขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการวินิจฉัย ในขณะนี้ แพทย์ยังคงจัดหายาและอุปกรณ์เพื่อสนับสนุนหัวใจปอดและไต พร้อมด้วยยาปฏิชีวนะขนาดสูง และแพทย์ยังคงติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อปอ จึงอาจกล่าวได้ว่าพระพลานามัยและพระหฤทัยของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไม่สู้จะดีนักหากไม่เป็นอันตรายมากนัก สำนักพระราชวังออกประกาศฉบับที่ 3 หลังในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระราชินีสุทิดาเสด็จเยือนบ่ายวานนี้ 7 มกราคม 2566 หลังพูดคุยกับแพทย์และผู้บริหารโรงพยาบาลจุฬา พร้อมด้วยผู้ช่วยส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงเห็นชอบให้สำนักพระราชวังออกประกาศฉบับที่ 3 เรื่องพระอาการเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ประกาศฉบับที่ 3 ยอมรับว่าพระหทัยในสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซับซ้อนและอันตรายกว่า